นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ท่านทั้งหลายต้องทำความเพียรเอง ตถาคตเป็นแต่ผู้บอก ผู้มีปกติเพ่งพินิจดำเนินไปแล้ว จักพ้นจากเครื่องผูกของมาร ตุมเหหิกิจจังอาตัปปัง อักขาตาโรตถาคตา ปฏิปันนาปโมกขันติ ชายิโนมาระพันธาพันธนาติ วันนี้เป็นวันแรมหกค่ำเดือนสองปีชวดตรงกับวันจันทร์ที่สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อารามภิกษุณีนิโรธารามนะคะ กราบระลึกถึงคุณท่านพระอาจารย์ภิกษุณีรุ่งเดือนนันทยานี <coughs> ขอโทษค่ะ กราบระลึกถึงคุณท่านพระอาจารย์ภิกษุณีรุ่งเดือนนันทยานีสุวรรณ กราบขอโอกาสไอเยทุกรูป เจริญธรรมเพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสน้อมนำเป็นชาดกนะคะ มาจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปล พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่ ห้าสิบแปด ข้อที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สามร้อยหกสิบ หน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่มีชื่อไทยว่า คราวกล้าควรกล้าเนาะ จากชาดกที่มีชื่อว่าขุรัปปชาดกนั่นเอง ทีนี้เรื่องที่เกี่ยวกับความกล้าเนี่ยควรจะเป็น คราวกล้าควรกล้านะคะ เป็นอย่างไรก็ลองมาฟังในเรื่องราวของชาดกนี้นะคะ ในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ก็ได้ทรงกล่าวถึงภิกษุผู้สละความเพียรรูปหนึ่งนะคะ ในตอนนั้นภิกษุนั้นก็ถูกนำมาที่โรงธรรมสภา พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสกับภิกษุรูปนั้นว่า ได้ยินว่าเธอสละความเพียรเนี่ยจริงหรือ ภิกษุนั้นก็กราบทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุ เธอบวชในศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์อย่างนี้ เพราะเหตุไรจึงละความเพียรเสีย คือศาสนานี้เป็นที่ที่สามารถที่จะออกจากทุกข์ได้ แต่เธอยังไปละความเพียร โบราณกะบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยนะ ย่อมไม่ละความเพียร แม้ในสิ่งที่ไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เลยด้วยซ้ำ ว่าแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยนำเรื่องราวในอดีตมาเล่าดังต่อไปนี้ค่ะ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ก็ได้ไปบังเกิดในตระกูลผู้รักษาดง รักษาดงเหมือนป่าแห่งหนึ่ง พอเจริญวัยก็มีบุรุษห้าร้อยคนเป็นบริวาร แล้วก็พระโพธิสัตว์ก็ได้เป็นหัวหน้าคนทั้งปวงเหล่านั้น ในบรรดาคนผู้รักษาดงตรงนั้นนะคะ ก็ทำงานอยู่ตรงแถวๆนั้น ทำงานอะไรล่ะ ทำงานเป็นผู้รับจ้างพาคนเนี่ยข้ามเหมือนข้ามป่าข้ามดงที่มันน่ากลัวไปเนาะ เพราะสมัยก่อนก็จะเป็นป่าทึบนี่ใช่ไหมคะ ก็จะอาจจะมีโจรมาลักมาขโมยมาฆ่าได้ ก็เลยต้องมีผู้ที่คอยดูแลดูแลนะคะ แล้วก็รักษาคนเนี่ยให้ข้ามฝั่งไปได้นะคะ ทีนี้ในตอนนั้นก็มีบุตรพ่อค้าชาวเมืองพาราณสีกับเกวียนเนี่ยห้าร้อยเล่มมาถึงที่บ้านนั้น แล้วก็ได้เรียกหัวหน้านะคะ ผู้รักษาดงนั้นมาพูดว่าสหายท่านจงรับทรัพย์ไปหนึ่งพันนะ แล้วก็พาเราให้ข้ามพ้นดงนี้ให้ได้ พอพระโพธิสัตว์ได้รับเงินนั้นนะคะจากมือ ก็คิดเอาไว้อย่างนี้ว่าเมื่อได้รับค่าจ้างอย่างนี้แล้ว ก็จะต้องสละชีวิตเพื่อบุตรพ่อค้านั้นแล้วล่ะ ได้เงินเข้ามาก็ต้องทำให้มันเสร็จสิ้นตามภารกิจเนาะ ได้เงินมาเพื่อให้ที่จะข้ามพ้นดงได้ ดังนั้นก็ต้องสละชีวิตเพื่อบุตรพ่อค้านั้นแล้ว ด้วยเหตุนั้นนะคะ พอหลังจากนั้นเขาก็พาบุตรพ่อค้านั้นเข้าดงไป ในตอนนั้นเองก็มีพวกโจรห้าร้อยซุ่มอยู่กลางดง บุรุษที่เหลือเนาะห้าคนที่ห้าร้อย ห้าร้อยคนที่เหลือนะคะ พอเห็นพวกโจรเท่านั้นแหละ ก็พากันนอนราบ หัวหน้าผู้อารักขาคนเดียวเท่านั้นก็คือพระโพธิสัตว์ที่เห็น แล้วก็เปล่งสีหนาทวิ่งเข้าไปสู้เลยนะคะ พอพวกห้าร้อยโจรโจรห้าร้อยคนเห็นเนี่ยเนาะโอ้โหตกใจก็เลยหนีไปทำให้บุตรพ่อค้าข้ามพ้นทางกันดารได้โดยปลอดภัย ฝ่ายบุตรพ่อค้า ก็พอพ้นจากภัยอันนั้นแล้วนะคะข้ามไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วก็ได้ให้หัวหน้าก็คือให้พระโพธิสัตว์เนี่ยได้บริโภคอาหารที่มีรสเลิศต่างๆนานาว่าแล้วก็ได้มีการสนทนากัน ทางบุตรพ่อค้าเหล่านั้นก็ได้ถามพระโพธิสัตว์ว่าสหายในเวลาที่พวกโจรผู้ร้ายกาจขนาดนั้นเนี่ยจับอาวุธกรูเข้ามาเพราะเหตุไรหนอแม้ความสะดุ้งตกใจกลัวก็ไม่เกิดขึ้นว่าแล้วก็ได้กล่าวคาถาที่หนึ่งว่าเมื่อท่านเห็นพวกโจรยิงลูกธนูอันแหลมคมถือดาบอันคมกล้าซึ่งขัดแล้วด้วยน้ำมัน เมื่อมรณะภัยภัยคือความตายมาปรากฏเฉพาะหน้าแล้วเหตุใดหนอท่านจึงไม่มีความครั่นคร้ามหวาดกลัวเลย ในตอนนั้นพระโพธิสัตว์นะคะก็ได้กล่าวตอบเป็นคาถาสองคาถาว่า เมื่อเราเห็นพวกโจรยิงลูกธนูอันแหลมคมถือดาบอันคมกล้าซึ่งขัดแล้วด้วยน้ำมันเมื่อภัยคือความตายหรือมรณะภัยนั้นปรากฏเฉพาะหน้าแล้วเรากลับได้ความยินดีและความโสมนัสอย่างมากยิ่ง เรานั้นเกิดความยินดีและโสมนัสแล้วก็ครอบงำศัตรูทั้งหลายเสียได้เพราะว่าชีวิตของเราเราได้สละมาแต่ก่อนแล้วก็คือได้สละตั้งแต่ตอนที่ได้รับเงินแล้วก็คิดว่าต้องทำในสิ่งที่ รับเงินเข้ามาแล้วเนาะก็ต้องทำให้มันเสร็จสิ้นภารกิจก็เลยสละชีวิตไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว ดังนั้นท่านพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าเพราะว่าชีวิตของเราเราได้สละมาแต่ก่อนแล้ว ก็บุคคลผู้กล้าหาญเมื่อทำความอาลัยอาวรณ์ในชีวิตอยู่จะไปทำกิจของคนผู้กล้าหาญในการบางคราวนั้นไม่ได้ นะคะและนี่ก็คือเรื่องราวของ เอ่อผู้ที่กล้าหาญเนี่ยนะคะซึ่งในตอนนั้นในพระสูตรก็มีกล่าวเพิ่มเติมไว้ว่าหัวหน้าผู้ที่ทำหน้าที่อารักขานั้นคือพระโพธิสัตว์เนาะ พอทำกิจงานการของตนเสร็จแล้วด้วยความกล้าหาญนั้นเพราะได้สละความยินดีในชีวิตซึ่งสละให้ไว้ในอำนาจของคนอื่นก็คือในอำนาจของบุตรทั้งหลายที่ได้ มีค่าจ้างมาเนี่ยนะคะพอส่งบุตรพ่อค้าไปแล้วก็กลับมายังบ้านของตนตามเดิมทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้นแล้วก็ไปตามยถากรรมพระศาสดาเมื่อนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วก็ทรงประกาศสัจจะทั้งหลายความจริงทั้งหลายแล้วก็ได้ประชุมชาดกนะคะ ว่า ภิกษุ เออว่าหัวหน้าคนที่ทำการอารักขานั้นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง ส่วนภิกษุที่ตอนแรกใช่ไหมคะ เรารู้เรื่องมาว่าตอนแรกเนี่ยมีภิกษุที่อยากจะสึก เพราะว่าละความเพียร ในตอนนั้นภิกษุนั้นนะคะ ก็ดำรงอยู่ในพระอรหันต์บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เลยในที่สุด เพราะว่าฟังชาดกเรื่องนี้ ทีนี้ชาดกเรื่องนี้สอนให้เรารู้อะไรบ้าง ตอนแรกนะคะ ก็คือนึกถึงญาติโยมก่อน พูดถึงความเพียรใช่ไหมคะ ก็นึกถึง พระพุทธพจน์ที่ว่าคนล่วงความทุกข์ได้ด้วยความเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจติใช่ไหมคะ ทีนี้ความเพียรมีอะไร ก็นึกมาได้ถึงสัมมัปปทานสี่หรือว่าสัมมาวายามะเนาะ ความเพียรชอบมีอะไรบ้าง ก็มีด้วยกันสี่อย่างนะคะ ก็คือถ้าเป็นบาลีก็เป็นอุปปันนานังปาปกานังปหานายะวายาโม ข้อที่หนึ่งก็คือพยายามเพื่อที่จะละอกุศลที่มันเกิดแล้วด้วยใช่ไหมมันก็เกิดแล้วมันก็ดับไปทุกขณะจิต ดังนั้นอกุศลที่มันเกิดแล้วเนี่ยก็เพียรละซะ อย่าได้แบกเอาสิ่งที่มันดับไปแล้วอ่ะมัน มันเกิดไปแล้วมันดับไปแล้วเนี่ยเอามาแบกต่อแบกต่อก็ไม่ใช่ ดังนั้นก็ให้รู้ว่าโอ้มันหลงโลภไปแล้วเนาะมันหลงโกรธไปแล้วเนาะก็เพียรละซะไม่เอาสิ่งนี้มันไม่ดีไม่ฉลาดอกุศล ไม่เอาแล้วก็ละมันไปนี่คือความเพียรข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองพยายามเพื่อไม่ให้อกุศลสิ่งที่มันไม่ฉลาดเนี่ยอันใหม่มันเกิดขึ้นมาอีกบาลีว่าอนุปปันนานังปาปกานังอนุปปาทายะวายาโม เพียรละอกุศลที่เกิดแล้วและไม่ให้อกุศลใหม่เกิดขึ้นมาอีกข้อที่สามพยายามเพื่อให้กุศลใหม่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร อกุศลกับกุศลจะเกิดพร้อมกันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็แค่ประกอบกับจิตได้ทีละดวงเนาะ อกุศลประกอบกับจิตปุ๊บก็คือความมืดเข้าครอบงำละตอนนั้นมีความมืดความสว่างก็จะไม่มีดังนั้นถ้าอยากจะละอกุศลปุ๊บก็เอาสิ่งที่มันสว่างก็คือกุศลสิ่งฉลาดต่างๆเข้ามาประกอบกับจิตเมื่อมีความสว่างความมืดก็หายไปดังนั้นจึงต้องพยายามเพื่อให้กุศลใหม่เกิดขึ้นจะได้เป็นการป้องกันแล้วก็ละอกุศลไปด้วยในตัวนี่คือข้อที่สามนะคะบาลีก็จะมีไว้ในตามภาพประกอบนะคะส่วนข้อสี่พยายามเพื่อให้กุศลที่เกิดแล้วมันก็เกิดต่อไปอีกต่อไปอีกให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากขึ้นมากขึ้นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆดังนั้นนี่คือความเพียรชอบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดสำหรับญาติโยมก็สามารถที่จะไปน้อมนำปฏิบัติได้ว่าโอ้ต้องเพียรนะเพียรสี่อย่างนะอกุศลที่เกิดแล้ว ละมันไป แล้วก็ป้องกันไม่ให้อกุศลใหม่เกิด โดยการทำอะไรให้มีกุศลมันเกิดมาแทน แล้วก็กุศลที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นั้นน่ะ ก็ให้มันเจริญงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆ ทำอยู่อย่างนี้ แล้วท่านก็จะเป็นผู้ที่มีแต่กุศลประกอบกับจิตอยู่เนืองๆนะคะ นี่คือสำหรับญาติโยม แต่ถ้าสำหรับนักบวชก็มีเรื่องหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาก็คือพอได้ อ่านถึงคำว่า มันไม่มีความกลัวใดๆแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าชีวิตเราของเราเนี่ย ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ชีวิตของเราเราได้สละมาแต่ก่อนแล้ว ก็กิจใดที่ควรทำจึงมีแต่ความกล้าหาญ ไม่มีความครั่นคร้าม หวาดกลัวแต่สิ่งใดๆ จึงไม่ละความเพียร ก็ได้นึกถึงเวลาที่ทำวัดเย็นใช่ไหมคะ ก็จะมีบทที่พูด อย่างเช่นพุทธาภิคิติธรรมาภิคิติ เช่นว่า ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จากประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า สรณะคือที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า อย่างนี้เป็นต้น การที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าเนี่ย ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้ในทุกๆเย็นได้มอบจริงหรือไม่ถ้าท่านเป็นผู้ได้ที่สละแล้ว สละมาแต่ก่อนแล้วที่จะเข้ามาสู่ใน ร่มผ้ากาสาวพัสเนาะ สละแล้วอ่ะ มอบทั้งกายถวายทั้งชีวิตแล้ว ดังนั้นกิจการงานทุกอย่างในพระศาสนานี้ ก็ทำได้ด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอย่างมั่นคงได้แน่นอน เพราะสละชีวิตแล้ว จึงสามารถเป็นผู้ที่กล้าหาญ ไม่มีความอาลัยในชีวิตและก็จะสามารถกระทำกิจของคนผู้กล้าหาญได้ในที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ที่มีความกล้าในเวลาที่ควรกล้า เป็นผู้ที่ไม่ละความเพียรทั้งสี่อย่าง คือคือละอกุศลที่เกิดแล้ว ป้องกันไม่ให้อกุศลใหม่เกิดมีความพยายามความเพียรที่จะให้กุศลใหม่เกิด แล้วก็ให้กุศลนั้นน่ะที่เกิดแล้วเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อยู่ในบวรพระพุทธศาสนาต่อไปจนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันเทิน อายุวันโนสุขังพลังนิพพานะปัจจโยโหตุ ธุสาธุสาธุ ขอให้พระพุทธธรรมจงแผ่ไพศาล เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่สรรพสัตว์ คือผู้ติดข้องทั้งหลาย ตราบสิ้นกาลนานเทอญสาธุ